สำนักงานที่ดินจังหวัดอุทัยธานีสาขาหนองฉางตั้งอยู่ถนนหนองฉางบ้านไร่ตำบลหนองสวงอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีเขตตรวจราชการที่ 18 ภายใต้การกำกับดูแลของนายขจรสุรวิโรจน์ผู้ตรวจราชการกรมที่ดินบริหารงานโดยนางวิลาวัณย์วิสารสวัสดิ์เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดอุทัยธานีสาขาหนองฉางมีพื้นที่รับผิดชอบ 3 อำเภอได้แก่อำเภอหนองฉางอำเภอห้วยคตและอำเภอลานสักมีอัตรากำลังเจ้าหน้าที่ทั้งหมดรวม 19 คน มีปริมาณเอกสารสิทธิ์ในที่ดินรวมทั้งสิ้นประมาณ 42,038 ฉบับ ซึ่งสามารถจัดเก็บค่าธรรมเนียมเฉลี่ยปีละกว่า 25 ล้านบาท การคมนาคมสะดวกเข้าถึงง่าย สามารถเดินทางมาใช้บริการสำนักงานที่ดินโดยรถประจำทางและรถยนต์ส่วนตัว ภายในบริเวณอาคารสำนักงานที่ดินมีพื้นที่กว้างขวาง ทัศนียภาพร่มรื่น พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เป็นไปตามมาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวก GECC ซึ่งในปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 สำนักงานที่ดินจังหวัดอุทัยธานีสาขาหนองฉางได้รับการรับรองมาตรฐานในระดับก้าวหน้า สีเงิน สำนักงานที่ดินจังหวัดอุทัยธานีสาขาหนองฉางได้ยกระดับการให้บริการ Drive Thru Service ติดต่อขอรับใบแทนตามมาตรา 63 และมาตรา 64 โดยไม่ต้องลงจากรถ มีระบบประเมินความพึงพอใจในการรับบริการของประชาชนในแต่ละช่องบริการผ่าน QR Code พร้อมรับฟังคำติชมและข้อเสนอแนะเพื่อพัฒนาปรับปรุงระบบงานบริการให้ดียิ่งขึ้นได้คิดค้นนวัตกรรมเพื่อตอบสนองงานบริการประชาชนในการติดตามสถานะงานได้ตลอดเวลาแบบเรียลไทม์ผ่านระบบหนองฉางแลนเช็ค NCLC เป็นการนำระบบเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการปฏิบัติงานโดยผู้รับบริการสามารถติดตามสถานะงานได้ทุกที่ทุกเวลาตลอด 24 ชั่วโมงหลังจากขอรับบริการที่สำนักงานที่ดินผ่านทางโทรศัพท์มือถือแบบออนไลน์ทำให้ผู้รับบริการสามารถทราบกระบวนการทำงานทั้งหมดและตรวจสอบสถานะงานในแต่ละขั้นตอนได้อย่างฉับไวแบบเรียลไทม์สามารถตรวจสอบสถานะงานบริการที่แล้วเสร็จในวันเดียวงานที่ไม่แล้วเสร็จในวันเดียวและเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์มีการแสดงขั้นตอนและระยะเวลาการทำงานในแต่ละกระบวนงานที่ชัดเจนและกำหนดเวลาแล้วเสร็จได้ล่วงหน้าโดยคำนึงถึงระยะเวลาการให้บริการตามพระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของราชการพุทธศักราช 2558 แสดงถึงความโปร่งใสในการให้บริการที่เป็นมาตรฐานโดยไม่เลือกปฏิบัติเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายและเพิ่มความสะดวกรวดเร็วเพื่อตอบโจทย์ของผู้รับบริการโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดสามารถประเมินความพึงพอใจในการรับบริการได้ทันทีซึ่งมีผู้รับบริการแสดงความพึงพอใจระดับ 5 ดาวคิดเป็นร้อยละ 6.75 มีหน่วยเคลื่อนที่เร็วในการแก้ไขข้อพิพาท ร้องเรียน ร้องทุกข์ มีการออกหน่วยบริการนอกสถานที่เพื่อให้ความรู้เรื่องที่ดิน มีศูนย์ไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาท และมีบริการเชิงรุก รวมทั้งการมีส่วนร่วมต่อสังคม CSR และร่วมประชุมไกล่เกลี่ยข้อพิพาทกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นประจำทุกเดือน สำนักงานที่ดินได้มีการทบทวนแผนดำเนินการอย่างต่อเนื่องสำหรับการบริหารความพร้อมต่อสภาวะวิกฤต Business Continuity Plan BCP มีการประชุมทบทวนแผนปฏิบัติการ Action Plan เพื่อการบริหารจัดการงานในสำนักงานที่ดินเป็นประจำทุกปี รวมทั้งมีการจัดทำแผนส่งเสริมคุณธรรมและป้องกันการทุจริตประพฤติมิชอบ โดยการประกาศเจตนารมณ์เรื่องสุจริตโปร่งใส จังหวัดอุทัยธานีใสสะอาด 2568 ในการเร่งรัดแก้ไขปัญหางานค้างฝ่ายทะเบียน ซึ่งก่อนปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ฝ่ายทะเบียนมีงานค้างดำเนินการรวม 329 เรื่อง โดยได้เร่งรัดดำเนินการให้แล้วเสร็จตามมาตรฐานระยะเวลาการให้บริการ ทำให้งานค้างก่อนปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 คงเหลือเป็นศูนย์ ภายในระยะเวลาเพียง 3 เดือน นับแต่เจ้าพนักงานที่ดินมาดำรงตำแหน่ง การแก้ไขปัญหาคิวรังวัดยาว ก่อนปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 คิวรังวัดของสำนักงานที่ดินหนองฉางยาวถึง 109 วัน ทำให้เกิดปัญหาการร้องเรียนเรื่องการรังวัดล่าช้า ได้เร่งรัดแก้ปัญหา และได้บริหารจัดการงานรังวัด โดยนัดเป็นกลุ่ม และมอบหมายให้ช่างรังวัดแต่ละคนนัดรังวัดใน 1 เดือนไม่น้อยกว่า 18 เรื่อง และต้องแล้วเสร็จไม่น้อยกว่า 15 เรื่อง ซึ่งเกินมาตรฐานงานเสร็จที่กรมที่ดินกำหนดไว้ 12 เรื่อง ทำให้คิวรังวัดในปัจจุบันอยู่ที่ 26 วัน ซึ่งต่ำกว่าเกณฑ์ที่กรมที่ดินกำหนดไว้ 60 วัน พวกเราครอบครัวชาวดินหนองฉาง มีความรักใคร่ กลมเกลียว ห่วงใย ใส่ใจซึ่งกันและกันในทุกโอกาส และมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนางานบริการให้มีคุณภาพสู่ความสำเร็จอย่างเหนือชั้นต่อไป